สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General Reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมทายใจนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ คุณจะรวยมั้ยนะคะ ก็แนนจะบอกทุกคลิปนะคะว่าเกมทายใจนะคะ เป็นเกมถามตอบแบบสั้นๆนะคะ หรือว่า Q&A นั่นเองนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าคุณพลังงานตรงไพ่ก็อาจจะตรงนะคะ แต่ถ้าคุณพลังงานไม่ตรงกับไพ่ก็อาจจะไม่ตรงนะคะ ให้คุณนะคะดูอย่างมีสตินะคะ อย่างงมงายนะคะ อย่าคิดจริงจังนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือดูดวง General Reading นะคะ โอเคแนนก็มีให้ 3 กองเช่นเคยนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ให้ทุกคนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองไพ่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังทำนายกันเลยจ้า มากองที่ 1 นะคะ คุณจะรวยมั้ยนะคะ Queen of Wands Eight of Swords Three of Swords ก็คือ 3 ดาบนะคะ 8 เหรียญนะจ๊ะ Page of Swords นะคะ คุณจะรวยมั้ยนะคะ ก็คือว่ารวยนะคะ แต่ว่าต้องด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ ก็คือค่อยๆนะคะ ทีละ step ทีละ 1 2 3 4 5 6 ไปนะคะ ไม่ได้แบบว่ารวยแบบตุ้มทีเดียวนะคะ คือคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ในการที่คุณจะรวยนะคะ ก็สรุปเลยนะคะ ก็คือว่าคุณนะคะ ก็รวยนะคะ แต่รวยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะ ก็คือไปทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ไม่ได้รีบนะคะ กองที่2นะคะ คุณจะรวยมั้ยนะคะ 9 ถ้วยนะคะ 10 เหรียญ The Fool นะคะ7ไม้นะคะ Page of Pentacles นะคะถามว่าคุณจะรวยไหมนะคะ รวยค่ะคุณรวยอยู่แล้วเพราะว่าแฟนคุณรวยนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์นะคะคนที่เข้าหาอาจจะเป็นคนที่มีตังค์นะคะก็เลยอาจจะเกื้อหนุน support คุณในเรื่องของการเงินนะคะทำให้คุณอาจจะมีสถานะที่แบบว่ามั่นคงนะก็กองที่2ก็ถือว่ารวยนะคะรวยด้วย คนอุปถัมภ์นะจ๊ะคนที่เข้าหาคุณอาจจะมีตังค์หรือว่ามีเงินนะคะก็เลยอาจจะอุปถัมภ์คุณให้คุณมีความมั่นคงหรือว่า ดึงคุณให้คุณรวยขึ้นนะคะมาดูที่คะว่ากองที่3นะคะคุณจะรวยไหม The Devil นะคะ3ดาบ5ไม้นะคะ Ace of Pentacles นะคะ6ดาบนะคะถามว่าคุณจะรวยไหมนะคะ ก็อาจจะรวยแต่ว่าจะช้านะคะช้ากว่าทุกกองนะคะเพราะว่าอาจจะมีอุปสรรคเยอะนะคะแต่ถ้าเกิดคุณผ่านอุปสรรคไปได้นะคะคุณก็จะรวยแบบว่าไม่ต้องมีอะไรที่มาแบบคิดมากนะคะแต่ว่าคุณจะรวยช้าเพราะว่าคุณอุปสรรคเยอะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กองที่3นะคะให้คุณนะคะสู้ๆนะคะให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปให้เร็วๆนะคะแล้วคุณก็จะรวยตามที่คุณต้องการนะจ๊ะเอาละมาสรุปกันนะคะว่า คุณจะรวยไหมนะคะกองที่1นะคะคุณรวยนะคะรวยด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะคะก็คือขึ้นทีละ step นะคะ1 2 3 4นะคะไปจนถึง100นะคะก็คือ ไม่รีบค่ะคุณเอาความมั่นคงมากกว่าผิวเผินนะคะ กองที่2นะคะถามว่าคุณจะรวยไหมนะคะก็รวยค่ะรวยด้วยความที่เสน่หาของคุณนะคะหรือว่าคนที่เข้าหาคุณนะคะเขาอาจจะมีตังมีเงินนะคะเขาก็เลยอุปถัมภ์คุณนะคะให้คุณมีฐานะ มั่นคงขึ้นนะคะหรือว่าดึงให้คุณแบบ มีสภาวะในสังคมที่ดีขึ้นนะคะอาจจะมีการที่แบบตั้งตัวได้เลยนะคะกองที่3นะคะถามว่าจะรวยไหมนะคะก็รวยค่ะแต่ว่าอาจจะรวยช้ากว่าทุกกองเพราะว่าคุณอาจจะอุปสรรคเยอะนะคะอาจจะมีเหงื่อไหลใครย้อยก่อนนะคะคุณถึงจะรวยนะคะก็ให้กองที่3นะคะสู้ๆนะคะเดี๋ยวก็จะผ่านไปได้ด้วยความสามารถคุณเองนะจ๊ะก็จบแล้วนะคะกับการทำนายทั้ง3กองนะคะ ให้คุณนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะให้มีสติ แล้วก็อย่างงมงายนะคะเพราะว่าดวง มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะมันเป็น general reading นะคะมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสติมากๆนะคะให้ทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะแจ้งเตือนให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปนะคะก็คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ